เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับติดถนนลาดยาง แปลงนี้นะครับบรรยากาศก็ดีร่มรื่นนะครับด้านหน้าติดลาดยางเดินทางสะดวกสบาย เนี่ย แต่ไม่จกแจกไม่โจแจนะครับเป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านในแหล่งชุมชน มีไฟถนนด้วยไม่มืดไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านด้านข้างก็ติดถนนนะครับ อนาคตก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอนไม่ติดใคร ตัวบ้านสวยงามพร้อมอยู่ได้เลยมี1ห้องนอน1ห้องน้ำ ต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยนะครับ โรงจอดรถก็มีซิงค์ไว้ให้ล้างมือล้างจานก็ได้ด้านหลังก็เป็นพื้นที่ว่าง อยู่อาศัยมาเป็นส่วนตัวครับไม่ติดใครเงียบสงบ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 599,999 เลยครับเลขสวยๆเลยทีเดียว ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆบรรยากาศดีๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้พื้นที่38ตารางวานะครับ ด้านข้างก็ยังจอดรถได้หลายคัน ทำเลค้าขายออกแยก ชินสีออกคูบัวได้ครับผ่านถนนเพชรเกษมแค่ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง อยู่ด้านหลังเซเว่นสร้างใหม่นะครับไม่กันดารครับไม่เปลี่ยว อยู่จังหวัดราชบุรีครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ